ตอนนี้ ตอนที่ลงอ่ะ พี่กะว่าถ้ามีคนติดตามสักหนึ่งร้อยคืนนี้จะนอนหลับฝันดีเลย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้หนึ่งร้อยสองคน
<laughs> ตอนแรกพี่บอกว่า ตอนตอนแรกพี่บอกว่า คืนนี้น่าจะได้หนึ่งร้อยใช่ไหมจะนอนหลับฝันดี แต่ว่าตอนนี้เพิ่งลงไปได้สองชั่วโมงสามชั่วโมง ปะเท่าไหร่แล้ว ขอดูหน่อยได้ปะ
หนึ่งร้อยสามคน
หนึ่งร้อยสามคนจอนนี่บายเกิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามพี่จอนนี่
ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนครับ วันนี้ วันนี้ผมลองเปิดช่องตัวเองดู เป็น น่าจะเป็น เป็นคลิปแรก เปิดดูเล่นๆ เผื่อ เผื่อไปเที่ยวที่ไหนจะได้ถ่ายมาให้ทุกๆคนเห็นไง ที่ที่ไปอาจจะมี อาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ แนะนำ หรือไม่งั้นก็เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่น เดี๋ยววันนี้ วันนี้จะไปกินข้าวก่อน ขั้นแรกพาปีใหม่ไปกินข้าวก่อน แล้วก็ยังไม่ยัง เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะไปไหนวันนี้เนาะ โอเค <laughs> ไป
ยูทูบเบอร์มือใหม่
ทำท่าทางตื่นเต้นหน่อยดิ
เย้ หาดน้ำริน โอ้ งามเลยดิ
โอ้ ตรงนี้ร่มรื่นเนาะ
อือฮึ
ตรงนี้แบบนั่งนอนสบายเลย
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล
สบายดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้เฮามาบ่พ้นทะเลอีกแล้วพี่น้องมาทะเล แต่ว่าทะเลหมองนี้ อ่าปีใหม่ยังบ่เคยมาเนาะพี่น้อง แต่ว่าพี่จอนนี่พามา แล้วก็มื้อนี้เนาะพี่น้องมีข่าวจะมาแจ้ง
<laughs>
มีข่าวดีสิมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเด้ก็คือ นั่นก็คืออะไรคะ พี่จอนนี่
<laughs>
มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองเนาะพี่น้อง เป็นการลองเนาะ ลองเฮ็ดลองเฮ็ดคลิปพี่น้อง อยู่ว่างๆ
ทำเล่นๆเผื่อไปสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆดีๆก็จะได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูมั่ง
อาจอาจจะมีคนติดตามพี่อะหลายกว่าปีใหม่ก็เป็นไปได้
โอ้
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ถ้าเรามีความตั้งใจเนาะพี่น้อง ถ้าเรามีความตั้งใจในการเฮ็ด แบบว่าอยู่ไทยบ่มีหยังเฮ็ดนะพี่น้องแบบว่าเออ เพราะว่าพี่จอนนี่แบบเวลาพี่จอนนี่ไปหันไปนี่หรือว่าไปธุระหันนี้ หรือว่าไปเที่ยวสถานที่สวยๆงามๆกับอ่าถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
เผื่อไป
ฝาก
เผื่อไปขี่มอไซค์
เออเผื่อไปขี่มอเตอร์ไซค์
ไปขี่มอไซค์ที่ไหนดีๆไงจะได้
อ๋อ
ถ่ายมาให้ดู
ฝากในเด้อพี่น้องฝากช่อง อ่า ยืมได้ไหมคะ
อือฮึ
ฝากช่อง ชื่อช่องพี่ว่า อ่า
จอห์นนี่บายเกิน
จอนนี่บายเกินเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งหากะหากะเฮ็ดช่อง YouTube เนาะพี่น้องบ่ทันได้ลงคลิปจักคลิปแต่ว่ามื้อแลงเนาะถ่ายไว้แล้วน่าจะลง เดี๋ยวปีใหม่สิให้เบิ่งเนาะเด้พี่น้อง จอนนี่บายเกิน เห็นอยู่บ่เนาะ
บายเกินก็คือ
ย่อมาจากอะไรคะ
คำที่มาจากคำว่าสบายเกินที่เขาพูดกัน
อ๋อ
สบายเกินแต่เราเขียนว่าบายเกิน
แล้วพี่คิดว่าพี่จะทำช่องแนวไหนคะ ทำคลิปแนวไหนอะไรนี้
ทำคลิปแนวกับไปเที่ยวอะไรเงี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว
ทำคลิปแล้วก็ทั่วไปไหมคะ
ทั่วไป
อ๋อ ทดลองเนาะ ถ้ามีเวลาว่างก็ถ่ายพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปกดติดตามในเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จอนนี่ทำ อย่าท้อก่อนเด้อ เพราะว่าช่วงแรกๆการเฮ็ดคลิปมันก็บ่ได้ง่ายหั้นนะพี่น้องเพื่อสิมีคนติดตามเนาะ มันก็เราต้องมีความพยายามในการเฮ็ดคลิปอยู่พอสมควรพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ได้ยากจนเกินไป ถ้าเราพยายามพอ
ครับแต่ไปเดินดูเล่นตรงนี้เนาะ
อือฮึ
ไปเดินดูเล่นไปเดินเล่นดูไปเดินอะไรไงวะไปเดิน
ไป เล่น
ไปเดินเล่นดูไปเดินดูเล่น
<laughs> ไป หาดน้ำริน โอ้ พี่น้องงาม สวนสุภาพ สุขภาพ สนามเด็กเล่นหาดน้ำริน โอ้ มา <laughs> ป่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปย่างเล่นก่อน เฮ้ย มีโขดหิน
ขยะอีกแล้วท่านผู้ชม
<laughs>
อ๋อนี่ไงเขามาเก็บขยะ มีแมวน้ำนะ ใช่ไหม
คะ
มีแมวน้ำอยู่บนหิน
อันนี้เป็นทะเล อันนี้เนาะพี่น้อง เป็นทะเลอ่าวไทย เนาะ ทะเลอ่าวไทย
ความรู้พวกนี้ ขอไม่ นำเหนอเพราะว่าไม่รู้
<laughs> เพราะว่าอันนี้มันสิมีทะเลอ่าวไทยกับทะเลอันดามันเนาะพี่น้อง แถวนี้สิเป็นทะเล อ่าวไทย ถ้าทะเลอันดามันน่ะมันสิงามกว่านี้เนาะ มันสิอยู่อีกเบื้องหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ มีแมวน้ำเดินไปเล่น ไปเบิ่งแมวน้ำปะ
เขามาเก็บขยะ อยากซื้อน้ำมาเลี้ยงคนเก็บขยะจังเลยเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ
ได้ แต่มีร้านขายน้ำไหมคะแถวนี้ เฮ้ย เฮ้ย พี่จอนนี่ พี่ดู อันนี้ปลาจริงๆบ่
ปลา ปลาปลากระเป้า
เฮ้ย
แต่นี่ถือว่าตัวใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ย มันตาย
ปลานี้มันพองได้อะ
เฮ้ย
ถ้ามันยังไม่ตายมันก็พองได้
แต่ว่าตอนนี้มันตายแล้วเนาะ เอาแล้วพี่น้องไฟได้เอามันขึ้นมา เคลียร์ได้ปะ เคลียร์ได้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวมันเดี๋ยวมันระเบิด อ๋อมันโดนไอ้นี่เปล่าโดนเบ็ดเปล่า
อืมถ้ามันบ่ทันได้ตายเอามันไปปล่อยเนาะพี่น้อง
ปล่อยมันปล่อยมัน
เขาเจ้ากำลังเก็บอ่ะขี้เหงื่อเนาะพี่น้อง โอ้มีคนตึกเบ็ดพร้อมเขาเจ้าตึกเบ็ดอยู่เบื้องนั้นพี่น้องเบื้องโน้น มีหูปั่นแมวน้ำ แต่ว่าปีใหม่รู้สึกว่าน้ำมันแบบคือเป็นคือน้ำบกนี่พี่น้อง เพราะว่ามันเห็นทรายขี้ดินทรายได้โอ้แมวน้ำอยู่ข้างเทิง หาดน้ำรินเนาะพี่น้อง มีคนเขาเจ้าตึกเบ็ดโอ้คันมีเบ็ดเอามาตึกได้ปลาบ่จัก ไปไม่ถ่ายคลิปช่องตัวเองลง YouTube เหรอคะ <laughs> ถ่ายคลิปทะเล พี่ว่าน้ำทะเลมันลดบ่ มันลดเนาะ
รถเรือตอน
ดูเหมือนดูเหมือนน้ำทะเลจะลด อันนี้เดาเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเคยมาแต่เถื่อทำอิฐ อุ้มเพราะว่ามันเห็นโขดหินเห็นน้ำลงไป
เนี่ยลอยน้ำถ้ามันไม่ลดมันก็อยู่
ประมาณนี้เนาะ ลมลื่นดีขนาดพี่น้อง หาด อืมเป็นตานั่ง เป็นตานั่งเล่น
ไม่ ไม่
ไม่เมื่อ
ไม่เดี๋ยว
เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไร
เดี๋ยวพี่ใหม่จะเอาไปลงไม่เอา
พี่พูดว่าถ้ามีคนติดตามคอมเมนต์พี่ก็จะไปตอบคอมเมนต์ทั้งคืนเหรอ ดีแล้วจอนนี่บายเกินพี่น้องฝากติดตามพี่จอนนี่หน่อยเด้อ
เขินอะ
เขินทำไม
เขินเป็นด้วย เขินเป็นด้วย
อ่าพรุ่งนี้เนาะถ้าไม่พรุ่งนี้ก็คืนนี้พี่อาจจะลงคลิปที่ถ่ายเนาะอ่ะคลิปของพี่วันนี้คือคลิปอะไรคะวันนี้ไปถ่ายอะไรมา
วันนี้ วันนี้พาไปเที่ยว เขาชีจันทร์
อ่าชลบุรี
เขาชีจันทร์ชลบุรี เป็นคลิป
แรกเนาะ
เป็นคลิปแรกคลิปธรรมดาสั้นๆ ซ้อมไว้ก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเก่งแล้ว
ลุย
ลุย
<laughs> โอเคขอให้มีความตั้งใจแล้วประสบผลสำเร็จในการทำคลิปนะคะ
ครับ ก็ยังไม่ยังเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะไปไหนวันนี้ครับ โอเค
ดูอะไรหรอ
ฮัลโหลสวัสดี ตัดคลิปตัดคลิป วันนี้ วันนี้ผมลองเปิดช่องตัวเอง เธอก็จะทำให้ฉันเขินสิ ที่เป็นคนอายกล้องอยู่
โอ้โห
มาแล้ว น่อง
อืม ยำเนาะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ อ้าวอ้าว
อืม
ขอบคุณค่ะ <laughs> หย่อนแสงพี่น้อง ตั้งซะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อกินอันนี้เนาะ ข้าวผัดกับยำ กุ้งตัวใหญ่ๆ หิวข้าวพี่น้องท่านได้กินข้าวแต่เช้าพู้นตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสิบนาทีกินข้าวเช้ากินข้าวมันไก่มื้อเช้าหน่อยๆหนึ่ง อืม
อืม
ตอนนี้ยำหอยก็มาแล้วพี่น้องยำหอยนางรม
มีใบกระถินด้วยปะ
มีมีค่ะ
สดไหม
อืม
สดไหม
อือหือ อืม แซ่บ
สมอยากไหม
คิดอยากตั้งแต่อยู่ลาวพู้นล่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่ลาวมันบ่มีเนาะ มีแต่อยู่ไทย อยู่ลาวก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่า หาซื้อยากแน่หั้นนะเพราะว่าอยู่ลาวบ่มีน้ำทะเล
ถ้าไปซื้อหอยมายำเองจำเป็นไหม
เป็นค่ะ
แต่พี่ลงไปเก็บให้ แต่ก็ว่ามันจะมีเนาะ
ข้าวผัดก็แซ่บนะ ข้าวผัดทะเลแล้วก็ ยำกุ้ง เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง อืม
รู้ไหมดอกอะไร
อัญชัน
อืม
กุ้งทอดกระเทียมเหรอคะ
ตอนพี่เป็นเด็กใช่ไหม เพื่อนอ่ะ เอาดอกอันเนี้ย มาทาจร บอกว่าถ้าทาแล้ว ผมจะมีจร อยากมีจรกันตอนเด็ก
อ่าฮะ
มีจรแล้วหล่อ เขาก็มาทา ตอนนี้โอ้โหมีจน ไม่รู้จะไปไว้ไหนเลย
ตอนนี้ก็กินเรียบร้อยพี่น้องอิ่มแล้ว ไป
ที่ ที่เขาบอกว่าท้องอิ่ม อะไรนะ ท้องอิ่มหนังตายานท้องอิ่มหนังตาหย่อนอะไร จริงๆนะ นะ
ใช่เหรอ
เล็งต้นไม้เนี่ยแต่ไม่มีเปล มีเปลนะโอ้โหหลับสบาย
เขาไม่ว่าบ่
นี่เขาก็ผูกนะ
อ๋อ บรรยากาศ ดีดีพี่น้องหาดค่ะจ้ะ อยู่เบื้องเทิงกับแม่นหาดอาหารอยู่เบื้องลุ่ม กับแม่น พี่เข้าไปดูสิว่าคนติดตามพี่เท่าไหร่แล้วใน อย่าตกใจนะ
ตอนนี้ ตอนที่ลงอ่ะ พี่กะว่าถ้ามีคนติดตามสักหนึ่งร้อยคืนนี้จะนอนหลับฝันดีเลย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้หนึ่งร้อยสองคน
<laughs> ตอนแรกพี่บอกว่า ตอนตอนแรกพี่บอกว่า คืนนี้น่าจะได้หนึ่งร้อยใช่ไหมจะนอนหลับฝันดี แต่ว่าตอนนี้เพิ่งลงไปได้สองชั่วโมงสามชั่วโมง ปะเท่าไหร่แล้ว ขอดูหน่อยได้ปะ
หนึ่งร้อยสามคน
หนึ่งร้อยสามคนจอนนี่บายเกิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามพี่จอนนี่ เห็นพี่นั่งตอบทุกคอมเมนต์ ตื่นเต้นเนาะ
เดี๋ยวจะหา อะไรดีๆสวยๆสถานที่สวยๆคอนเทนต์สนุกๆมาให้ดูครับ
โอเค ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามเด้อ
ครับ
ฟีดอีกแล้วเหรอ
กดจน กดจน YouTube บอกว่าคุณใจเย็นๆสิ <laughs> คุณจะรีบเลื่อนไปถึงไหนเนี่ย
พี่ดูซิว่าคนติดตามพี่เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว
ร้อยแปดสิบสี่
อ่ะพี่พี่ลองอันนี้ใหม่รีใหม่
สองร้อยสอง กลับบ้านได้แล้ว เพราะปีใหม่บอกว่า ถ้าไม่ถึงสองร้อยไม่ต้องกลับบ้าน พี่บอกว่า เราจะนั่งนี่จนถึงตีสามแล้วนะ
แต่ตอนนี้มันเพิ่งสองทุ่มเอง คนติดตามที่สองร้อย โอ้โห เก่งมาก ขอบคุณเด้อทุกคนที่ติดตามเนาะ
ขอบคุณครับ
ดีใจไหม
ดีใจมาก มีแต่ มีแต่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันขอบคุณมากครับ วันนี้มีแต่คอมเมนต์ดีๆเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไป จะ ต่อไปจะ ต่อไปจะต้องเจอแน่ๆนะ คอมเมนต์